ฟังนิยายดีๆ ช่อง ริโคดโลนลี่ ให้เสียงโดย เอ ไอ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องทำคลิปต่อไป โปรดกดติดตามกดไลค์และ Subscribe
บทที่ แปดสิบแปด ควักลูกตา มีคำเตือน คำเตือนมีเนื้อหาในส่วนของการถูกทำร้ายถึงขั้นอวัยวะฉีกขาด หากรับไม่ไหวสามารถข้ามเนื้อหาส่วนนี้ได้เลยนะคะ ปล่อยข้า บัดนี้รูม่านตาของลู่ซุยซุยขยายออก นางมองไปที่ชายตรงหน้าด้วยความหวาดกลัวสุดขีดพลางใช้มือสองข้างจับมือของอีกฝ่ายแน่นเพื่อพยายามแกะมือที่กำลังบีบคอตนออก แต่การกระทำทุกอย่างมันไร้ประโยชน์ หลงโม่มองหญิงสาวในมือด้วยดวงตาสีทอง แววตาของเขาเย็นชาไม่มีความอบอุ่นใดๆหลงเหลือเลยสักนิด เขาไม่ปล่อยจนกว่าแก้มของฝ่ายตรงข้ามจะแดงก่ำซึ่งบ่งบอกว่าสตรีนางนี้กำลังจะขาดอากาศหายใจตาย แล้วลู่ซุยซุยก็ทรุดลงกับพื้นทันทีที่ถูกปล่อย แต่นางไม่ได้สนใจความเจ็บปวดนาง พยายามสูดอากาศเข้าไปเต็มปอดอย่างตะกละตะกลาม ราวกับว่านี่คือช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต หลังจากนั้นครู่หนึ่งในที่สุด หญิงสาวก็กลับมามีสตินางรีบมองชายที่ยืนอยู่หน้าประตูด้วยท่าทางหวาดกลัว แล้วถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ หลงโม่เจ้าจะทำอะไรข้าเป็นผู้หญิงนะ เจ้าจะฆ่าข้าหรือไง มังกรหนุ่มมองอีกฝ่ายด้วยสายตาที่เย็นชา และน้ำเสียงของเขาก็เย็นเยือก ทำไมเจ้าต้องใส่ร้ายนาง อะไรนะ ลู่ซุยซุยผงะไปชั่วขณะโดยไม่รู้ว่าอีกคนกำลังพูดอะไร ทำไมเจ้าถึงใส่ร้ายหูเจียวเจียว หลงโม่ถามย้ำอีกครั้งอย่างอดทน ความดุดันและจิตสังหารที่กระหายเลือดในดวงตาเผยให้เห็นว่าความอดทนของเขาใกล้จะถึงขีดสุดแล้ว ครั้งนี้กวางสาวเข้าใจคำพูดของเขาทันที นางย่นคอด้วยความตกใจขณะแววตาที่มองมาอย่างมุ่งร้ายฉายผ่านดวงตาที่หลุบต่ำลง จากนั้นนางก็แซงมองไปที่ชายตรงหน้าอย่างใสซื่อ หลงโม่เจ้ากำลังพูดถึงอะไรข้าไม่เข้าใจ นางไม่คาดคิดว่าไอ้ขยะไร้ประโยชน์นี่จะยอมออกมาปกป้องหูเจียวเจียวและมาหาเรื่องตนเพื่ออีกฝ่าย ครั้งนี้นางจะไม่ปล่อยให้จิ้งจอกสาวได้มีโอกาสชูคอขึ้นมาอีก เมื่อหลงโม่ได้ยินคำพูดของลู่ซุยซุย ในตาของเขาก็เต็มไปด้วยความหม่นหมอง ก่อนจะค่อยๆเปลี่ยนกลายเป็นสีแดงก่ำเช่นเดียวกับมัจจุราช ข้าจะให้โอกาสเจ้าครั้งสุดท้าย ทำไมเจ้าถึงใส่ร้ายหูเจียวเจียว ตอนนี้เขาใกล้จะหมดความอดทนเต็มที่แล้ว ฝ่ายที่ถูกข่มขู่สั่นสะท้านเพราะสายตาคมกริบนั้น ทีแรกนางคิดว่าชายที่อยู่ตรงหน้าตนเป็นเพียงคนไร้ประโยชน์ แต่ทำไมเขาถึงทำให้นางตกใจได้มากขนาดนี้ หูเจียวเจียวทำให้ชีวิตนางตกอับ แล้วหลงโม่ก็ยังมารังแกนางอีกทำไมพวกมันต้องทำกับนางแบบนี้ด้วย ถัดมาหญิงสาวถอนความกล้าที่มีทั้งหมดทิ้งแล้วตอบเสียงอ่อน ข้าไม่รู้จริงๆว่าเจ้ากำลังพูดถึงอะไรข้าไม่ได้ใส่ร้ายหูเจียวเจียวข้าได้ยินคำพูดพวกนั้นจากภูตเร่ร่อนจริงๆหากเจ้าไม่เชื่อข้าก็ไปถามภูตเร่กรีด ก่อนที่ลู่ซุยซุยจะทันได้พูดจบนางก็กรีดร้องอย่างเจ็บปวด มังกรหนุ่มใช้มือข้างหนึ่งกระชากผมของหญิงสาวมันจึงบังคับให้นางต้องเอนตัวไปด้านหลังและกระทืบมือนางกับพื้นด้วยเท้าข้างเดียว อ้า เสียงกรีดร้องของกวางสาวยังคงดำเนินต่อไปและใบหน้าของนางก็ซีดเผือดลงภายใต้แสงจันทร์รอยแผลทั่วร่างกายของนางยิ่งดูโหดร้ายและน่ากลัวมากขึ้นราวกับวิญญาณผู้หญิงในนรกขุมที่สิบแปด จะพูดไม่พูดไม่งั้นข้าจะหักนิ้วเจ้าทีละนิ้ว หลงโม่มองกวางเจ้าเล่ห์เหมือนเขากำลังมองซากศพ หากหูเจียวเจียวอยู่ด้วยเธอจะพบว่าหลงโม่ในเวลานี้เหมือนกับจอมวายร้ายกระหายเลือดที่เธอเห็นในความฝันทุกประการ เขาไม่ใช่ผู้ชายที่ดีที่มีมโนธรรมว่าจะไม่ทำร้ายผู้หญิง ยามนี้ลู่ซุยซุยตัวกระตุกด้วยความเจ็บปวดและก่อนที่นางจะทันได้ตอบทางด้านหลงโม่นั้นไม่ได้รอคำตอบจากนางจริงจังเขาใช้เท้าอีกข้างเตะนิ้วชี้ของนางจนมันงอขึ้นไปอีกทางอย่างแรง แกรกมันเป็นเสียงกระดูกหักกรีดอัดข้าบอกแล้วแล้ว ปัจจุบันหญิงสาวกำลังจะทนพิษบาดแผลไม่ไหวจนขาดใจตายตอนนี้ใบหน้าของนางที่เปื้อนไปด้วยน้ำหูน้ำตากำลังก้มลงต่ำอย่างหวาดกลัว ไอ้ขยะนี่จู่ๆทำไมมันถึงกลายเป็นคนน่ากลัวได้ขนาดนี้ จากนั้นหลงโม่ก็ขยับเท้าออกไปแต่เขาไม่ได้ปล่อยมือจากผมอีกฝ่ายเขาก้มตัวลงไปมองดูใบหน้าอัปลักษณ์ด้วยสายตาคมดุ พูดมา ไม่นานลู่ซุยซุยที่ร้องไห้แทบขาดใจก็พลันเปลี่ยนมาแสยะยิ้มทันใดนั้นในขณะที่กำลังจะชักตายด้วยความเจ็บปวดนางก็เผลอกัดลิ้นตัวเองพอนางอ้าปากภายในก็เต็มไปด้วยเลือด แล้วเลือดที่ผสมด้วยน้ำลายบวกกับน้ำมูกก็ไหลลงมาที่มุมปาก ลู่ซุยซุยคนที่มักจะกังวลเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของตัวมากที่สุดบัดนี้กลายเป็นผู้หญิงเสียสติไปเสียแล้วสายตาของกวางสาวเต็มไปด้วยความแค้นเคืองต่อทุกสิ่ง ทำไมนะหรือฮ่าฮ่าฮ่านี่เจ้ายังกล้ามาถามข้าว่าทำไมอีกงั้นหรือ ทำไมหูเจียวเจียวถึงทำทุกวิถีทางเพื่อเข้าใกล้อิงหยวนได้แต่ข้ากลับต้องถูกพวกภูตเร่ร่อนทรมานอยู่คนเดียวข้าแค่อยากจะทำให้มันทรมานมากกว่าข้าเป็นร้อยเท่า แล้วนางลู่เมี่ยนเอ๋อนั่นมันเป็นแค่ผู้หญิงไร้ค่าคนหนึ่งทำไมอิงหยวนถึงชอบนางเขาควรเป็นของข้าต่างหาก กวางสาวผู้นี้เติบโตมาท่ามกลางความรักความเอาใจของผู้ชายในเผ่าอีกทั้งสิ่งที่พ่อแม่ของนางพูดกับตนบ่อยที่สุดก็คือคู่ครองของซุยซุยในอนาคตจะต้องเป็นผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในเผ่าผู้ชายเช่นนี้ถึงจะคู่ควรกับซุยซุยที่น่ารักของพวกเรา เมื่อเวลาผ่านไปนางจึงยึดถืออิงหยวนเป็นของตัวเองมานานแล้ว แม้ว่าลู่ซุยซุยจะเป็นที่รักของทุกคนในเผ่า แต่นางก็ไม่ชอบภูตหญิงคนอื่นอยู่ดี และมองลู่เมี่ยนเอ๋อไม่ต่างจากพรมเช็ดเท้า ดังนั้นผู้หญิงเหล่านี้จึงไม่คู่ควรที่จะแข่งขันกับตัวนางเอง ในตอนที่หญิงสาวคิดว่าตนกำลังจะได้สิ่งที่ต้องการแล้ว แต่กลับกลายเป็นว่าอินหยวนบังเอิญไปตกลงปลงใจกับลู่เมี่ยนเอ๋อเพราะเล่ห์เหลี่ยมของหูเจียวเจียว ด้วยเหตุนี้นางจึงโยนความผิดทุกอย่างไปให้จิ้งจอกสาว ขณะที่ลู่ซุยซุยพูดนางก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ฮึฮึฮึเจ้าคงไม่รู้สินะ พวกภูตเร่ร่อนไปจับพวกมัน เพราะข้าบอกตำแหน่งให้ภูตเร่ร่อนรู้ ใครจะไปรู้ว่าพวกมันโชคดีมากที่ไม่ถูกจับได้ แต่ไม่เป็นไรพอหูเจียวเจียวถูกขับไล่ออกจากเผ่า มันจะต้องทนทุกข์ทรมานเช่นเดียวกับข้า ฮ่าฮ่าฮ่า พอหลงโม่ได้ฟังคำพูดของลู่ซุยซุย ดวงตาแดงก่ำของเขาก็เบิกกว้างขึ้น ดวงตาคู่นั้นมันเต็มไปด้วยความกระหายเลือด พร้อมกับที่มือของชายหนุ่มมีเส้นเลือดปูดออกมา เนื่องจากการพยายามระงับความโกรธของตัวเอง ทันทีที่กวางสาวเห็นท่าทางโกรธของชายตรงหน้า นางก็รู้สึกมีความสุขมากยิ่งขึ้น ข้าไม่นึกเลยว่าขยะอย่างเจ้าจะกล้ามาหาข้าเพื่อทวงความยุติธรรมให้หูเจียวเจียว ต่อให้ข้าจะบอกเจ้าไปถึงยังไงก็ไม่มีใครในเผ่าเชื่อสิ่งที่ขยะไร้ประโยชน์พูดหรอก เจ้ามันก็แค่ไอ้สวะไร้ค่า ขณะนี้ใบหน้าของลู่ซุยซุยเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ จากนั้นนางก็ถ่มน้ำลายใส่หน้ามังกรหนุ่ม ข้าเป็นผู้หญิงเจ้ากล้าฆ่าข้าจริงๆหรือ ถ้าเจ้าฆ่าข้าเจ้าจะถูกไล่ออกจากเผ่าและถูกลดสถานะเป็นภูตเร่ร่อน แล้วพวกเศษสวะลูกของเจ้าก็จะอดตาย หลงโม่เอียงคอพลางหรี่ดวงตาที่ฉาบรังสีฆ่าฟันมองหญิงสารเลวตรงหน้า ดวงตาสีทองที่น่ากลัวของสัตว์ร้ายนั้นเต็มไปด้วยความเกลียดชัง และวินาทีถัดมามือข้างหนึ่งก็เปลี่ยนกลายเป็นกรงเล็บมังกรก่อนจะเกี่ยวเข้าที่ใบหน้าของลู่ซุยซุยเหมือนตะขอ ในตอนนั้นเอง มีเสียงตะโกนหลายครั้งดังมาจากนอกบ้าน หลงโม่อย่าฆ่านาง หยุด จังหวะนั้นหัวหน้าเผ่าและอิงหยวนปรากฏตัวที่ประตูพร้อมกับเหล่าภูตในเผ่า พวกเขารีบปรี่เข้าไปขวางหลงโม่อย่างร้อนรน ขณะเดียวกันจิตสังหารของมังกรหนุ่มที่ใช้มองศัตรูยังคงไม่จางหาย เขาเหลือบไปมองหน้าคนที่เข้ามาขวาง ก่อนที่กรงเล็บมังกรจะสอดเข้าไปในดวงตาของลู่ซุยซุยโดยตรง ชูอัด กรีดอัด ลูกตาเปื้อนเลือดสองลูกพุ่งออกมาจากเบ้าตาทั้งสองข้างของหญิงสาวก่อนจะร่อนลงพื้นแล้วกลิ้งไปอีกทาง เมื่อชาวบ้านทุกคนเห็นฉากนี้พวกเขาต่างก็พากันเบิกตากว้างตามด้วยทั่วทั้งร่างกายของทุกคนเกิดอาการหนาวสั่นจับใจ บทที่ แปดสิบเก้า แผนการของหลงโม่ หลงโม่ เขาควักลูกตาของลู่ซุยซุยออกมาทั้งเป็น ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างหยุดหายใจ และในวินาทีต่อมาเสียงร้องโหยหวนของกวางสาวก็ดังแทรกเข้ามาในหู จึงเรียกสติของทุกคนกลับคืนมาทำให้พวกเขาไม่เป็นลมหมดสติไปเสียก่อน กรีดอัด ฮือ ตาของข้า บัดนี้ลู่ซุยซุยทิ้งตัวลงบนพื้นพร้อมยกมือขึ้นปิดเบ้าตาเปื้อนเลือด นางใช้ข้อศอกสองข้างพยุงตัวเองขึ้นในขณะที่นางรู้สึกหวาดกลัวจนสั่นสะท้านไปทั้งตัว ครู่ถัดมาหลงโม่ถอนกรงเล็บมังกรของเขาออกด้วยใบหน้าเย็นชา แล้วสลัดเลือดที่เหลืออยู่บนนั้นออกลวกๆเสร็จแล้วก็เปลี่ยนมันกลับเป็นมือมนุษย์ แต่ดวงตาสีทองไม่ได้ละจากหญิงสารเลวไปแม้เสี้ยวอึดใจเดียว หลงโม่ขณะนั้นผู้อาวุโสที่มีอำนาจสูงสุดและเหล่าภูตรอบๆก็กลับมามีสติก่อนที่ชายชราจะก้าวไปดึงมังกรหนุ่มที่กำลังเดือดดาลไว้ข้างหลังเขาเพื่อป้องกันไม่ให้อีกฝ่ายฆ่าลู่ซุยซุย แม้ว่ากวางสาวจะกระทำผิดจริงๆแต่ถ้าเขาฆ่านางเขาจะถูกไล่ออกจากเผ่าและและกลายเป็นภูตเร่ร่อนที่น่าอับอาย ตอนนี้หัวหน้าเผ่ากำลังปกป้องหลงโม่พอชายหนุ่มบรรลุเป้าหมายของตนใบหน้าของเขาก็กลับมาเฉยเมยและไม่ได้ต่อต้านคนที่ดึงตนออกแต่น้ำเสียงของเขายังเย็นชาเช่นเดิม ท่านผู้เฒ่าท่านน่าจะได้ยินแล้วว่าหูเจียวเจียวบริสุทธิ์ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะลู่ซุยซุยใส่ร้ายนาง ในขณะนี้ชาวบ้านกลับมาตั้งสติได้แล้วเมื่อตระหนักถึงความคิดชั่วร้ายของลู่ซุยซุยพวกเขาทั้งหมดก็พากันตกใจ ชายผู้เป็นหัวหน้าเผ่าพลยักหน้าและพูดเสียงทุ้มต่ำไม่ต้องกังวลข้ารู้แล้วและข้าจะไม่ปล่อยให้หูเจียวเจียวถูกทำร้ายอีก ทางด้านอิงหยวนที่อยู่ข้างหลังชายสูงวัยฉายแววตาที่ลึกล้ำมองไปที่หลงโม่ด้วยความประหลาดใจราวกับว่าเขากำลังพยายามค้นหาบางสิ่งจากใบหน้าที่ไร้ความรู้สึกของอีกคนแล้วสักพักดวงตาของเขาก็มีแต่ความระแวดระวังและการป้องกัน หลงโม่กลายเป็นคนโหดเหี้ยมแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ดูเหมือนว่าหลังจากที่เขาไม่ได้อาศัยอยู่ในเผ่ามาหลายปีแล้ววิธีการของเขาก็โหดร้ายและน่ากลัวพอๆกับภูตเร่ร่อนซึ่งมันอันตรายเกินไปที่จะปล่อยให้ผู้ชายคนนี้กลับเข้ามาอยู่ในเผ่า ในขณะที่อินทรีหนุ่มแอบคิดเรื่องนี้อยู่ในใจดวงตาของเขาก็มืดลง ต่อมาหัวหน้าเผ่าหันกลับไปมองลู่ซุยซุย ลู่ซุยซุยเราได้ยินสิ่งที่เจ้าพูดแล้วเจ้าอยากจะพูดอะไรอีกไหมเจ้าวางแผนจะฆ่าผู้หญิงใส่ร้ายภูตในเผ่าเดียวกันและสมรู้ร่วมคิดกับภูตเร่ร่อนเพื่อทำอันตรายต่อเผ่าข้าจะปล่อยผู้หญิงไร้ประโยชน์อย่างเจ้าอยู่ในเผ่าของเราไม่ได้อีกแล้ว ชายแก่กัดฟันพูดด้วยความรู้สึกที่ทั้งโกรธและเกลียดในสิ่งที่นางทำลงไปทั้งหมด บัดนี้บนใบหน้าสูงวัยมีริ้วรอยปกคลุมไปทั่ว เจ้าเจ้าเรียกหัวหน้าเผ่ามาที่นี่หรือเจ้าจัดเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วก่อนจะจงใจมาที่นี่เพื่อหลอกให้ข้าพูดความจริงงั้นหรือ ลู่ซุยซุยจำเสียงของท่านผู้เฒ่าได้นางตะโกนด้วยใบหน้าซีดลนลานพลางลุกขึ้นนั่งคุกเข่าบนพื้นใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยแผลตอนนี้มีเลือดไหลออกมาจนดูน่ากลัวมาก นางไม่คาดคิดว่าแผนการที่ตนคิดไว้เป็นอย่างดีจะกลายเป็นเรื่องตลกในสายตาของหลงไม่ ปัจจุบันหญิงสาวมองไม่เห็นว่ามังกรหนุ่มอยู่ที่ไหน จึงโบกมือสเปะสปะไปทั่วเผยให้เห็นเบ้าตาเป็นหลุมลึกที่มีเลือดไหลตลอดคู่หนึ่ง อีกทั้งสีหน้าของนางก็มีแต่ความสิ้นหวัง ในขณะเดียวกันหลงโม่มองสตรีน่าสมเพชอย่างเฉยเมย เขาไม่ได้มีความตั้งใจจะเอ่ยปากตอบนางเลยสักนิด เมื่อหัวหน้าเผ่าได้ยินคำพูดของลู่ซุยซุย เขาก็ยิ่งแน่ใจว่าเป็นอีกฝ่ายที่ใส่ร้ายหูเจียวเจียว เรื่องตั้งแต่ต้นจนจบเป็นแค่เรื่องโกหกของคนคนเดียว ทำให้ดวงตาของเขาในยามที่มองไปยังกวางสาวไม่เหลือความปราณีอีกต่อไป เขาตัดสินใจพูดด้วยเสียงเด็ดขาดว่า ใครก็ได้พาตัวลู่ซุยซุยไปโยนลงในถ้ำหมื่นอสรพิษซะ การปล่อยให้ผู้หญิงแบบนี้อยู่ในเผ่าต่อไปก็มีแต่จะทำให้เกิดเรื่องร้ายๆขึ้น มันมีแต่จะทำร้ายเผ่าและทำให้ภูตคนอื่นไม่สบายใจ แม้ว่าตามกฎของเผ่าเขาไม่อนุญาตให้ใครฆ่าผู้หญิง แต่ลู่ซุยซุยล้ำเส้นมากจนเกินขอบเขตการให้อภัยของชายผู้มีตำแหน่งสูงสุดแล้ว รับทราบ ถัดมาภูตชายสองคนเดินออกมาจากข้างหลังท่านผู้เฒ่าก่อนจะคว้าแขนสองข้างของหญิงสาวไร้ดวงตาแล้วยกนางขึ้นจากพื้น ไม่ ข้าไม่อยากไปที่ถ้ำหมื่นอสรพิษทำไม ทำไมเจ้าทำกับข้าแบบนี้ข้าเป็นผู้หญิงนะ ลู่ซุยซุยต่อสู้ดิ้นรนไม่หยุดหย่อน ทำให้เลือดไหลหยดลงมาเปื้อนใบหน้าของตนเองมากยิ่งขึ้น เจ้ากับหูเจียวเจียวเป็นพวกเดียวกัน เจ้าคิดหรือว่าถ้าเจ้าฆ่าข้าแล้ว พวกภูตเร่ร่อนจะปล่อยเจ้าไป ฝันไปเถอะฮ่าฮ่าฮ่า หลงโม่ฆ่าภูตเร่ร่อนไปคนหนึ่งพวกมันจะไม่มีวันปล่อยเจ้าไปแน่ อีกไม่นานพวกเจ้าทั้งหมดจะต้องตายและผู้หญิงทุกคนในเผ่าก็จะเป็นเหมือนกับข้าที่ถูกพวกมันทรมานอยู่ทุกวัน สุดท้ายพวกเจ้าทุกคนก็ต้องตาย ดูเหมือนลู่ซุยซุยจะรู้ว่าตนไม่มีโอกาสแก้ตัวอีก ทันใดนั้นนางก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่ง คำสาปแช่งที่ร้ายกาจเจาะเข้าไปในหูของภูตทุกคน ทำให้ใบหน้าของพวกเขาเหยเกไม่สบายใจ รีบรีบลากนางไปโยนทิ้งซะ อิงหยวนตวัดตามองค์ไปที่ชายสองคนที่กำลังตกตะลึงเพราะถ้อยคำร้ายกาจจากปากของผู้หญิงเจ้าเล่ห์พร้อมกับดูด้วยเสียงต่ำ จากนั้นชายทั้งสองก็รีบดึงตัวลู่ซุยซุยออกไป ในที่สุดบ้านไม้ก็กลับมาเงียบสงบลง แต่มันกลับเงียบจนน่าขนลุก หลังจากนั้นไม่นานชายผู้หนึ่งก็ถามเสียงเบาว่า ท่านผู้เฒ่าสิ่งที่ลู่ซุยซุยเพิ่งพูดไปนั้นเป็นความจริงหรือไม่ ภูตเร่ร่อนจะมาแก้แค้นเผ่าของเราจริงๆหรือแล้วเราควรทำยังไงดี ตามที่กวางสาวกล่าวไว้ภูตเร่ร่อนกลุ่มนี้ค่อนข้างทรงพลัง และต้องมีจำนวนมากไม่อย่างนั้นนางคงไม่กล้าพูดออกมาแบบนั้น เมื่อสิ้นเสียงของภูตชายสีหน้าของภูตคนอื่นก็เคร่งเครียดขึ้น ท่านผู้เฒ่าอีกไม่นานอิงหยวนจะพาผู้ชายบางส่วนเดินทางไปที่ชายหาดเพื่อแลกเปลี่ยนเกลือทะเล ถ้าอิงหยวนออกไปแล้วภูตเร่ร่อนเปิดฉากโจมตีเรา เราจะไม่สามารถต้านทานมันได้ ใช่ท่านผู้เฒ่าเราต้องคิดหาหนทางโดยเร็วเราไม่ควรรอให้พวกภูตเร่ร่อนบุกเข้ามาฆ่าเราทั้งอย่างนี้ พอ อิงหยวนส่งเสียงคำรามต่ำส่งผลให้ชาวบ้านทุกคนปิดปากเงียบ ท่านผู้เฒ่าพรุ่งนี้เช้าข้าจะไปที่ถ้ำของภูตเร่ร่อนเพื่อจับพวกมันทั้งหมดแล้ว ออกเดินทางไปแลกเปลี่ยนเกลือทะเล ชายหนุ่มมองไปที่หัวหน้าเผ่าด้วยสีหน้าร้อนรน เมื่อชายชราได้ยินเช่นนี้เขาก็ขมวดคิ้วและยื่นมือไปจับไหล่อีกฝ่าย ไม่อิงหยวนอาการบาดเจ็บของเจ้ายังไม่หายดี มันอันตรายเกินไปที่จะไปตามล่าภูตเร่ร่อน อย่างน้อยเจ้าก็ต้องรอจนกว่าเจ้าจะหายดี เนื่องจากเผ่าของพวกเขาจะขาดอินทรีหนุ่มไปไม่ได้ ทว่าอิงหยวนดันมือของชายสูงวัยออกไปด้วยใบหน้าที่มุ่งมั่น ข้าตัดสินใจแล้วท่านผู้เฒ่าไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว ถ้าข้าออกไปแลกเปลี่ยนเกลือทะเลหลังจากอาการบาดเจ็บหายสนิท ข้าจะไม่สามารถกลับมาได้ทันฤดูหนาว นั่นจะยิ่งอันตรายมากขึ้น ถึงอย่างไรพวกมันก็เป็นเพียงกลุ่มภูตเร่ร่อน เขาไม่เชื่อว่าพวกมันจะเก่งกาจถึงขั้นทำอะไรตนได้ แต่คนเป็นหัวหน้าเผ่ามีสีหน้าไม่ดีนัก ท่านผู้เฒ่าไม่ต้องห่วงข้ายังอยู่ที่นี่ข้าจะไม่ปล่อยให้ภูตในเผ่าเป็นอะไรไป ข้าจะพาทุกคนไปฆ่าภูตเร่ร่อนเอง จังหวะนั้นมีเสียงของชายคนหนึ่งดังมาจากนอกบ้าน เหล่าภูตหันกลับไปมองและพบว่าหลงอู่ยืนอยู่ตรงนั้น ในขณะที่เขาก้าวเดินเข้ามาในบ้านด้วยท่วงท่าสบายๆราวกับว่าเขาไม่ได้อยู่ในโลกเดียวกับกลุ่มภูตในบ้าน หลงอู่ เขาเป็นภูตมังกรเขาต้องมีพลังสูงมากแน่ๆ แค่เขาอยู่ที่นี่เราก็มีความหวังที่จะกำจัดภูตเร่ร่อนได้สำเร็จแล้ว โชคดีที่มีหลงอู่ เมื่อชาวบ้านเห็นชายร่างสูงใหญ่บึกบึน ทุกคนก็ดูเหมือนจะมีความมั่นใจมากขึ้น และไม่นานพวกเขาก็สงบลง ทว่าอิงหยวนขมวดคิ้วมองไปที่หลงอู่อย่างไม่พอใจ ภูตมังกรพวกนี้น่ารำคาญสิ้นดีคนหนึ่งก็ไร้ประโยชน์ส่วนอีกคนก็ชอบพูดโอ้อวดวางมาดใหญ่โต ขัดหูขัดตาเสียจริงหึ ขณะที่หลงอู่สัมผัสได้ถึงสายตารักใคร่จากชาวบ้านในเผ่า เขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส จากนั้นเขาเดินไปข้างหน้าหลงโม่แล้วหยุดกระทันหัน แต่ว่านะหลงโม่ภูตเร่ร่อนเกือบจะฉกคู่ของเจ้าไป และพวกมันก็ร่วมมือกับผู้หญิงคนนั้นเพื่อฆ่าคู่ของเจ้า ถือว่าเจ้ามีความเกี่ยวข้องมากที่สุด เจ้าจะไปกับพวกเราไหม บทที่เก้าสิบ ฝันที่เป็นลางบอกเหตุ เมื่อชาวบ้านที่อยู่รอบๆได้ยินคำพูดของหลงอู่ พวกเขาต่างก็พากันหันไปมองหลงโม่ด้วยสายตาเย้ยหยัน เจ้าหมอนี่มันเป็นขยะไร้ประโยชน์ เขาจะไปกำจัดภูตเร่ร่อนกับพวกเราได้ยังไง ใช่แล้ว ไอ้คนไร้ค่าแบบนี้รังแต่จะถ่วงแข้งถ่วงขาเรา ดังนั้นเจ้าอย่าเอาเขาไปเพิ่มความยุ่งยากให้เราเลย ในขณะเดียวกันภูตมังกรร่างบึกบึนเผยรอยยิ้มประชดประชัน แต่เขาก็ยังไม่หยุดเพียงแค่นั้น เขาเดินไปยืนอยู่หน้าหลงโม่เพื่อรอคำตอบของอีกฝ่าย การกำจัดภูตเร่ร่อนนั้นอันตรายมาก หากมีบางอย่างเกิดขึ้น ไม่ว่าภูตเร่ร่อนจะบังเอิญฆ่าเจ้าสวะนี่หรือเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นก็ไม่มีใครโทษชายหนุ่มได้ พอคู่ของจิ้งจอกสาวตายถึงเวลานั้นผู้หญิงที่เขาหมายตาไว้จะต้องยอมมาอยู่กับตนแน่นอน ในเวลาเดียวกันหลงโม่หลุบสายตาลงต่ำนิ่งเงียบมาตลอด โดยที่ผมยาวปกคลุมใบหน้าส่วนใหญ่ของเขา ดังนั้นในเวลานี้ชาวบ้านจึงมองไม่เห็นสีหน้าของมังกรหนุ่ม แม้จะเผชิญกับการเยาะเย้ยถากถาง แต่เขาก็ยังไม่พูดโต้ตอบอะไรสักคำ ส่วนหัวหน้าเผ่าที่อยู่ใกล้ชายหนุ่มที่สุดอดรู้สึกหนาวสั่นไม่ได้ ช่างเถอะเธอหลงโม่เจ้าอยู่ในเผ่านี่แหละเผ่ายังต้องการผู้ชายคอยปกป้องเหมือนกัน ชายชราออกหน้าเพื่อหยุดยั้งคนที่กำลังอารมณ์ไม่คงที่ ด้วยเหตุผลบางอย่างเมื่อผู้เป็นหัวหน้าเผ่านึกถึงท่าทางกระหายเลือดของมังกรหนุ่มก่อนหน้านี้ยามที่อีกคนควักลูกตาของลู่ซุยซุยจนกระทั่งตอนนี้เขาก็ยังรู้สึกใจสั่นไม่หายและกลัวว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะเกิดขึ้นซ้ำอีก ข้าจะไป ท้ายที่สุดแล้วเสียงอันเย็นเยือกของหลงโม่ก็เปล่งออกมาแผ่วเบา หลงโม่เจ้า ชายสูงวัยต้องการพูดอะไรบางอย่าง แต่เขาก็ถูกขัดจังหวะโดยหลงอู่ที่พูดขึ้นมาเสียงดัง ท่านผู้เฒ่าในเมื่อเขาตัดสินใจจะไปด้วยตัวเอง ท่านก็อย่าขวางเขาเลย หลงอู่รีบพูดออกมาบัดนี้เขาคาดการถึงฉากที่หลงโม่ถูกภูตเร่ร่อนสังหารแล้ว เขาก็ได้ตัวหูเจียวเจียวไปครองไว้ในใจ ฮ่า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 และถ้าไอ้ตัวเล็กห้าคนไม่ยินยอมพอถึงเวลานั้นแม้ว่าเขาจะโยนพวกมันออกไปให้สัตว์ป่ากินก็ไม่มีใครเข้ามาแทรกแซงได้แล้ว เมื่อผู้มีอำนาจสูงสุดในเผ่าเห็นท่าทางมุ่งมั่นของมังกรหนุ่ม ในที่สุดเขาก็ถอนหายใจโดยไม่ได้คัดค้านอะไรอีก แม้ว่าหลงโม่จะอาศัยอยู่ในเผ่ามานานก็จริง แต่เขาไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรกับเผ่า หากเขาไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมภารกิจครั้งนี้ ในอนาคตเขาอาจถูกคนอื่นเหยียดหยามมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเขาจะต้องได้รับอนุญาตให้มีส่วนร่วมในภารกิจของทุกคน อีกด้านหนึ่ง ปัจจุบันหูเจียวเจียวกำลังนอนหลับอยู่ในถ้ำ แต่ถ้าสังเกตให้ดีๆ ท่าทางของเธอดูไม่ค่อยสู้ดีนัก เนื่องจากเธอนอนกระสับกระส่ายอยู่แบบนั้นมาทั้งคืน ทว่าเธอก็ยังไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้อยู่ดี เธอกำลังติดอยู่ในความฝันที่ไม่สามารถออกมาได้ เมื่อรุ่งเช้ามาเยือนลำแสงสีขาวก็ส่องเข้ามาจากปากถ้ำ ยามนี้ไฟในถ้ำดับไปนานแล้ว แต่ในส่วนที่จิ้งจอกสาวอยู่นั้นกลับเป็นส่วนลึกที่แสงส่องไปไม่ถึง ในความมืดดวงตาคู่หนึ่งที่เต็มไปด้วยความหวาดหวั่นเปิดขึ้นอย่างกระทันหัน จากนั้นหญิงสาวก็หอบหายใจเฮือกใหญ่พร้อมกับสูดอากาศเข้าปอดประหนึ่งว่าเธอเป็นคนจมน้ำที่เพิ่งขึ้นถึงฝั่ง หลังจากที่หูเจียวเจียวรู้ว่าตัวเองยังอยู่ในถ้ำ อารมณ์ของเธอก็ค่อยๆสงบลงจากนั้นเธอสัมผัสใบหน้าที่เย็นเฉียบของตัวเอง ก่อนจะยกหนังสัตว์มาเช็ดหน้าลวกๆแล้วลุกขึ้นนั่งกอดเข่า เธอฝันร้ายอีกแล้ว ครั้งนี้เธอฝันว่าหลงโม่ อิงหยวนและหลงอู่กำลังต่อสู้กับภูตเร่ร่อน และพวกเขาก็ถูกอีกฝ่ายซุ่มโจมตี เนื่องจากภูตเร่ร่อนกระทำการบางอย่างที่ดึงดูดหมาป่ากลายพันธุ์เข้ามา ส่งผลให้ภูตในเผ่าที่นำโดยอิงหยวนได้รับบาดเจ็บล้มตายนับไม่ถ้วน ส่วนมังกรหนุ่มทั้งสองก็ถูกหมาป่าล้อมไว้เช่นกัน ขณะนั้นหลงโม่กำลังต่อสู้สุดชีวิต แต่เขากลับถูกหลงอู่แทงข้างหลังจนล้มลงจมกองเลือดและกลายเป็นอาหารของหมาป่า ในอีกด้านหนึ่งหากพวกอิงหยวนไม่มีหลงโม่กับหลงอู่ พวกเขาก็ไม่มีคนสนับสนุนไม่นานทุกคนก็ถูกภูตเร่ร่อนกำจัด จากนั้นเหล่าภูตเร่ร่อนใช้ซากศพของพวกอินทรีหนุ่มเป็นเหยื่อล่อให้หมาป่าเข้ามาในเผ่า แล้วจับผู้หญิงทั้งหมดไว้ในขณะที่พวกผู้ชายถูกพวกมันทำให้พิการจนขยับตัว ออกจากเผ่าไปไหนไม่ได้โดยให้หมาป่าหิวโหยกินทั้งเป็น ฉากสุดท้ายของความฝันคือฉากเด็กตระกูลหลงห้าคนรวมถึงสมาชิกในครอบครัวของเจ้าของร่างเดิมถูกหมาป่ากัดเลือดโชกท้ายที่สุดทั้งเผ่าก็มีศพเกลื่อนไปทั่วพื้น ความฝันนี้เหมือนจริงมากคล้ายกับว่ามันเกิดขึ้นจริงๆหูเจียวเจียวติดอยู่ในฝันอยู่นานกว่าจะออกมาได้ อีกทั้งหัวใจของเธอกระตุกอยู่ตลอดเวลาจนเธอหายใจลำบาก ทำไมจู่ๆฉันฝันถึงเรื่องนี้ล่ะ จิ้งจอกสาวพึมพำกับตัวเอง มันจะเหมือนกับครั้งที่แล้วหรือเปล่า มันเป็นลางบอกเหตุใช่ไหม ถ้าเป็นอย่างนั้นความฝันนี้ก็น่ากลัวมาก ไม่ใช่สิปกติหลงโม่ไม่เคยติดต่อกับภูตในเผ่า เขาออกไปอยู่ในป่าตามลำพังตลอดมา เขาจะไปอยู่กับอิงหยวนหลงอู่และคนอื่นๆได้อย่างไร ขณะนี้มีข้อสงสัยมากมายติดอยู่ในใจของหูเจียวเจียว ใช่แล้วเป็นไปไม่ได้ที่หลงโม่จะไปอยู่กับพวกเขา ความฝันนี้ต้องเป็นของปลอมมันต้องไม่ใช่ความจริงแน่ๆ หญิงสาวพยายามโน้มน้าวใจตัวเองก่อนจะลุกขึ้นเดินโซซัดโซเซ่ไปที่ทางเข้าถ้ำ เธอต้องการถามผู้ชายที่เฝ้าปากถ้ำอยู่ข้างนอกเกี่ยวกับสถานการณ์ในเผ่า แม้ว่าเธอจะออกจากที่นี่ไม่ได้ แต่เธอก็ยังสามารถถามอีกฝ่ายว่าหลงโม่เข้าร่วมกับพวกเขาหรือเปล่าได้อยู่ ในความฝันจิ้งจอกสาวกับลู่เงียนเอ๋อก็ถูกภูตเร่ร่อนพาตัวไปเช่นกัน วันข้างหน้าชีวิตของพวกเธอจะไม่ต่างกับการตกนรกและเลวร้ายยิ่งกว่าความตาย ถ้าหากมันเป็นเรื่องจริงเธอจะปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นไม่ได้ ขณะที่หูเจียวเจียวกำลังเดินไปที่ปากถ้ำ เสียงฝีเท้าก็ดังมาจากข้างนอก ในไม่ช้าหัวหน้าเผ่ากับลู่เงียนเอ๋อก็ปรากฏตัวขึ้นในสายตาของแม่จิ้งจอกด้วย เหตุนี้เธอจึงรีบวิ่งเข้าไปหาทั้งคู่แบบไม่คิดชีวิตเลย ท่านผู้เฒ่าลู่เงียนเอ๋อพวกท่านมาที่นี่ทำไม เธอถามด้วยความกังวลโดยไม่รู้ตัว หลังจากถามออกไปหญิงสาวก็เห็นว่าทั้งสองคนกำลังส่งยิ้มมาให้ตน เจียวเจียวเจ้ากลับไปได้แล้วเรามารับเจ้ากลับ เมื่อกวางสาวเห็นหูเจียวเจียวนางก็คว้ามืออีกคนมากุมไว้อย่างมีความสุข หัวหน้าเผ่าเองก็มองเธอด้วยสายตาอบอุ่น หูเจียวเจียวข้าขอโทษจริงๆ เราทุกคนถูกคำพูดของลู่ซุยซุยชักจูงจนหน้ามืดตามัว นางยอมรับความผิดของตัวเองแล้ว เราทุกคนรู้ว่าเจ้าบริสุทธิ์ ฝ่ายที่ได้ยินตกตะลึง ทำไมลู่ซุยซุยถึงยอมรับสารภาพทั้งที่ยังไม่ข้ามคืนเลยด้วยซ้ำ ไม่สิ หญิงสาวควรบอกความจริงเรื่องภูตเร่ร่อนหลังจากที่อิงหยวนกำจัดพวกมัน หรือว่าพวกอิงหยวนไปบุกรังของภูตเร่ร่อนสำเร็จแล้ว ในกรณีนี้ความฝันของเธอน่าจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญ นั่นทำให้หูเจียวเจียวถอนหายใจด้วยความโล่งอก จากนั้นเสียงของลู่เงียนเอ๋อก็ดังเข้ามาในโสตประสาท เจียวเจียวเจ้าไม่รู้สินะ เมื่อวานหลงโม่ไปหาลู่ซุยซุยเอง และออกอุบายให้นางพูดความจริง ข้าไม่รู้มาก่อนว่าหลงโม่ห่วงใยเจ้าจริงๆ เจียวเจียวในอนาคตเจ้าควรจะปฏิบัติต่อหลงโม่ให้ดีกว่านี้ เขาชดใช้ให้เจ้ามามากพอแล้ว อะไรนะ หลงโม่บุกไปหาเรื่องลู่ซุยซุยเพราะเธอ หูเจียวเจียวมึนงงอยู่พักหนึ่ง จริงหรือ เห็นได้ชัดว่าตอนที่เธอถูกพาตัวไป มังกรหนุ่มยังคงดูเฉยเมยและเกลียดตนมาก ทำไมจู่ๆเขาถึงกลายเป็นคนที่ใส่ใจเธอได้ขนาดนี้ มายมก แน่นอนว่าเป็นความจริง เพราะเจ้าถูกลู่ซุยซุยใส่ร้ายเขาจึงโกรธและถึงกับทำให้ลู่ซุยซุย ลู่เงียนเอ๋อยักหน้าทว่านางยังพูดไม่จบประโยคก็เงียบไปเสียก่อน หลงโม่ทำอะไรกับลู่ซุยซุย หัวใจของจิ้งจอกสาวเต้นระรัวเหมือนคนกำลังเล่นรถไฟเหาะเพราะคำพูดของอีกฝ่าย หญิงสาวผู้เป็นนางเอกกลืนน้ำลายก่อนจะพูดต่อว่า หลงโม่ควักลูกตาของลู่ซุยซุยออกมา แม้ว่านางจะไม่เห็นด้วยตาของตัวเอง แต่นางก็ได้ยินจากปากอิงหยวนประกอบกับวันนี้ตอนที่ตนเดินผ่านที่เกิดเหตุ นางพบดวงตาที่เปื้อนเลือดสองลูกตกอยู่บนพื้น ซึ่งทำให้แผ่นหลังของคนที่ได้เห็นชุ่มไปด้วยเหงื่อเย็น แต่พอคิดว่าหลงโม่เป็นคู่ของหูเจียวเจียว และสาเหตุที่เขาทำแบบนั้นลงไปเพราะลู่ซุยซุยโหดร้ายมาก นางพยายามที่จะฆ่าหูเจียวเจียว หญิงสาวจึงไม่คิดอะไรมากนัก อะไรนะ จิ้งจอกสาวเบิกตากว้างทันทีที่ได้ยินลู่เงียนเอ๋อพูด คะ ควักลูกตา หูเจียวเจียวใช้เวลานานกว่าจะฟื้นตัวจากอาการช็อก และเธอก็ปลอบใจตัวเองว่า แม้ว่าการกระทำของหลงโม่จะโหดร้ายไปหน่อย แต่เขาก็ทำเพื่อฉัน เขาเป็นถึงเจ้าจอมวายร้าย ถ้าเขาไม่โหดเหี้ยมเขาก็ไม่ใช่ตัวร้ายของนิยายเรื่องนี้แล้ว ถัดมาหญิงสาวปรับสีหน้าของตัวเองก่อนจะมองไปข้างหลังทั้งสองคน แต่เธอไม่เห็นวี่แววของหลงโม่เลย ดังนั้นเธอจึงอดไม่ได้ที่จะถามว่า แล้วหลงโม่ล่ะ ทำไม เขาไม่มาด้วย